ไปต่างประเทศครับ ไปประเทศ พม่าโดยเข้าด่านพุน้ำร้อนครับ ด่าน ห่างจาก กาญจนบุรีมาแค่60กว่ากิโลครับก็จะมาเจอด่านพุน้ำร้อนครับ สามารถ ทะลุไปทวายได้นะครับ ง่ายนิดเดียวครับแค่ทำบัตรอันนี้ครับ ก็จะเป็น รถ มอเตอร์ไซค์ คันแรกของพิษณุโลกครับ ที่ไปเหยียบแผ่นดินพม่าได้ครับ เรากำลังจะไปแผ่นดินพม่ากันครับ ด่านพุน้ำร้อนครับ ห่างจากเมืองกาญ60 กิโล ไปทวายได้ครับเส้นทางเนียนกริบครับ ต่อไปก็จะเป็นเส้นทางที่ขนสินค้า จากไทยไปทวาย แล้วก็ ลงทะเลอันดามันไปขายแถวยุโรปได้ครับ นะฮะ แต่วันนี้จะเข้าไปดู ไม้ทหารพราน แล้วก็ดินลูกรังครับที่ประเทศพม่าครับ ด่านน้ำพุ ด่านพุน้ำร้อนมาก็เป็นทางลูกรัง นิดนึงนะครับจะขึ้นยากนิดนึงนะครับ แต่อย่าตกใจครับไม่มีปัญหาครับ ทางลูกรัง รถแบบนี้มาได้อยู่แล้วครับสบายมากครับ แต่นี่แวะ ทำธุระนิดนึง ครับทางไปพม่าครับ จากด่านพุน้ำร้อนมานะครับ ตรงนี้เป็นทางชันมากนะครับ โปรดระมัดระวังเป็นพิเศษครับ แม้รถพม่ามาก็ยังต้องชะลอเลยครับตรงนี้นะครับ ครับ ด่าน แรกที่เจอนะครับเป็นด่านไทยแล้วก็ถัดไปก็เป็นด่านพม่าครับ คือกว่าจะไปถึงทวายเนี่ยก็จะเจออีกหลายด่านครับ แล้วทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดินรุกรังที่ประเทศพม่านะครับ เราก็มาเจอแล้วนะครับดินลูกรังเมื่อกี้ก็เจอทหารพรานเรียบร้อยแล้วครับ ดินลูกรังกับทหารพรานนะฮะ ที่ประเทศพม่า นะฮะ ครับคือ เนี่ยครับ เลยนี้ไปก็ต้อง ขับเลนขวาแล้วนะครับ อย่าลืมนะเลนขวาเท่านั้นนะครับนี่คือดินลูกรังประเทศพม่าครับ ครับนี่เป็นด่านฝั่งพม่าครับ นี่นะครับก็จะมีรถเยอะครับ จากประเทศพม่า นะครับ คือรถไทย ก็เข้าพม่าได้แค่นี้นะฮะ แล้วก็ต้องนั่งรถ ทะเบียนพม่าเข้าไปในพม่านะครับส่วนรถพม่าก็ วิ่งไปได้แค่ด่านไทยเหมือนกันครับ แล้วก็ต้องใช้รถไทยวิ่งเข้าประเทศไทยอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นการ แลกเปลี่ยน คนหรือแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้ครับ นะฮะทางพม่าก็ต้องใช้รถพม่าครับ ที่จริงคือมันไม่คุ้มหรอกครับถ้าจะนำรถไทยไปครับ ช่วงล่างพังหมดแน่นอนครับ ไม่คุ้มครับ ค่าจ้างไม่กี่พันนะฮะแต่ซ่อมรถเนี่ยหมดหลายหมื่นครับ นะฮะ เห็นครับ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ แต่สุขานี่ก็กลาย มีทั้งสองภาษานะครับ จะได้เข้ากันถูกครับ มีทั้งสองภาษาครับต้อนรับ AEC เป็นภาษาพม่ากับภาษาไทยครับ นะฮะ แล้วก็เป็นโอกาสดีครับวันนี้กลุ่ม GS ก็กำลังจะเข้าพม่ากันเหมือนกันครับ มาก็มาเจอกันที่นี่ครับมีสาวพม่านั่งรออยู่นี่นะ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่ม GS กันครับว่าเขามากันยังไงฮะ สาวพม่านอนหลับอยู่ครับ นี่รถพม่าครับพม่า พม่านะครับนี่ครับกลุ่ม GS เข้ามากันแล้วครับ โอ้โห
อ๋อนี่มาด้วยกันสองคันเหรอคะ
ครับ
นี่เขาขับคันไหน
<laughs> ครับกลุ่มที่จะ นี่ครับ นี่ครับ พม่าแน่ๆครับนี่คือไก่พม่าครับ นั่นคือหมาพม่า นี่ครับ โอ้หมาพม่าน่ารักครับนี่ครับ ครับ หมาพม่านี่จะเห่าเป็นภาษาพม่านะครับเนี่ย <laughs> นี่ไก่พม่าขันเป็นภาษาพม่าครับ